สิ่งที่คุณไม่คาดคิดว่าคุณจะได้นะคะ มันเกินคาดค่ะนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้นะคะ คนที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้นะคะ ชีวิตคุณนะคะ ก่อนหน้านี้เอาแน่เอานอนไม่ได้เลยนะคะ ไม่มีจุดหมายใช้ชีวิตแบบไม่มีจุดหมายนะคะ อดีตที่ผ่านมานะทำให้คุณค่อนข้างที่จะเครียด ไม่รู้ว่าจะไปทิศทางไหนดีนะคะ แต่หลังจากที่คุณมาเจอคลิปนี้แล้วนะคะ สิ่งที่คุณไม่คาดคิดว่าคุณจะได้นะคะ นั่นก็คือเรื่องเกี่ยวกับเรื่องงานนะคะ นี่นะคะ ให้ผลนะคะ ให้ผลผลิตที่เยอะมากนะคะ การที่คุณลงทุนลงแรงไปก่อนหน้านี้ มันทำให้คุณได้รับผลผลิตนะคะ ผลตอบแทนที่เยอะมากนะคะ ค่อนข้างที่จะมีมูลค่ามหาศาลนะ อาจจะเป็นเงินหลักแสนหลักล้านได้หมดเลยนะคะ เกี่ยวกับการลงทุนลงแรงนะคะ เกี่ยวกับการทำงาน ธุรกิจตัวนี้ที่เราทำไปก่อนหน้านี้นะคะ แล้วก็เร็วๆนี้นะคะ คนที่อยู่คนเดียวนะคะ อยู่คนเดียวที่ห้องนะคะ ตอนเช้าไปทำงาน ตอนเย็นกลับมาถึงห้องแล้วก็อยู่คนเดียวแบบนี้นะคะ มันทำให้คุณค่อนข้างที่จะเบื่อนะคะ แต่ว่าเร็วๆนี้คุณอาจจะได้มีโอกาสนะคะ เดินทางนะคะ กลับไปบ้านไปหาครอบครัวนะคะ ได้ไปเฉลิมฉลองไปปิกนิกนะคะ ไปทำกับข้าวนะคะ ให้พ่อให้แม่กิน หรือไปเจอเพื่อนฝูงนะคะ เพื่อนฝูงทั้งคนใหม่คนเก่าเนาะ เฉลิมฉลองนะคะ ได้สังสรรค์ ได้เลี้ยงส่ง ได้ จัดงาน ได้ปาร์ตี้นะคะ ได้กิน ได้ดื่ม ได้กินด้วยกันนะคะ แล้วก็ได้ชาร์จแบตเนาะ ในช่วงที่ว่าเราก่อนหน้านี้เราค่อนข้างที่จะทำงานหนักแล้วก็เหนื่อยไม่มีเวลาพักผ่อนเลย เราก็ได้กลับไปบ้านเนาะ ไปชาร์จแบตสักพักหนึ่งแล้วก็ได้กลับมาสู้งานต่อ แล้วก็สิ่งที่คุณไม่คาดคิดว่าคุณจะได้นะคะ โบนัสคูณ2ก็คือเรื่องคนรักค่ะ ก่อนหน้านี้คุณอาจจะไม่ประสบความสำเร็จเรื่องความรักเลย หรือว่ามีคนรักก็มีการที่ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะ มีการพูดจากันไม่เข้าใจหรือทำให้คุณเสียใจมาโดยตลอดนะคะ แต่ว่าหลังจากที่คุณมาเห็นคลิปนี้ก็คือคุณจะได้สมหวังในความรัก ถ้าใครที่มีคู่และมีปัญหากันนะคะ ก็จะได้กลับมารักกันเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็กลับมารอบนี้อาจจะมีการพูดคุยนะคะ เคลียร์ปัญหาแล้วก็กลับกลายเป็นว่าได้เข้าใจกัน แล้วก็ได้คบกันนะคะ ได้กลับมารักกันอีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็ธุรกิจหรืองานนะคะ ตำแหน่งของคุณอาจจะมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะ อาจจะได้เป็นคนที่มีตำแหน่งใหญ่โตขึ้น มีชื่อเสียงโด่งดังนะคะ แบบกระทันหันน่ะ แบบที่เราไม่ทันตั้งตัวนะคะ เนี่ย จะได้รับตำแหน่งนี้มานะคะ แล้วก็ น่าจะหมดแล้วเนาะนะคะ แล้วก็ใครนะคะ ตรงไม่ตรงยังไงนะคะ อย่าลืมนะคะ เล่าประสบการณ์นะคะ ผ่านคอมเมนต์นะคะ ใต้วิดีโอของแม่หมอนะคะ แล้วใครที่ต้องการนะคะ บูชาลิปสีผึ้งนะคะ ลิปสีผึ้งแรงครูนะคะ พุทธคุณสายขาวนะคะ เป็นสายขาวที่ค่อนข้างที่จะ แรงนะ แรงมากนะคะ เพราะว่าแม่หมอใช้หลักนะคะของครูหมอมโนราเนาะกับศาสตร์ของพญานาคนะคะ ทั้ง 9 ตระกูลเอามารวมกันนะคะ ก็เลยมาในรูปแบบของสีผึ้งแรงครู เพราะว่าเราใช้หลายครูนะมารวมกัน ถ้าใครสนใจสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับแม่หมอได้ 24 ชั่วโมงนะคะ แล้วก็ขอให้สุขสมหวังในความรักค่ะ